เสร็จแล้วเสร็จ
พิมพ์ได้อะไรไหม พอได้
ให้พ่อกินได้ไหม
เบน
อะไร
พี่เขาให้
เขาให้ไป100เอง
แม่จะหนูเอานี่ไปให้นะคะ
อ้าวปี เอามาคืนพ่อเร็วลูก
พี่มาดูของแม่อันไหนสวยกว่ากันเร็ว
ไม่เอาไม่สวยของพ่อสวยกว่า
เปม
ของพ่อสวยกว่า
จบ
ไม่เอาครับไม่เอาค่ะ ไม่เอา
ครั้งที่แล้วเป็นไงครับสรุปใครแพ้ใครชนะ
พี่มิกแพ้ไงแล้วคนแพ้ต้องทำอะไรอ่ะลูกเวลา
ใช่แล้ว
ลูกเวลา
ใช่แล้วลูกน้องปางแพ้นมกับไข่ถูกต้อง
น้องต้องไปโรงพยาบาล
น้องต้องไปโรงพยาบาลแม่รู้แล้วเพราะฉะนั้นพ่อต้องทำความสะอาดบ้านแล้วพ่อทำหรือยังดู
ทำแล้วทำปุ๊บไม่ถึง10 นาทีเป็นสภาพเดิม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
จริง
ๆอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะชวนสองคนเนี้ยซื้อดอกไม้แล้วเอามาร้อยมาลัย
ๆฮะให้ทำอะไรนะ
ไปซื้อดอกไม้ปากคลองตลาดแล้วก็เอามาร้อย
พ่อรู้ป่าวว่าตอนเด็กๆแม่เรียนคหกรรม
เคยเรียนหนังสือด้วยเหรอเรา
ไม่
เอาสิแพ้ทำอะไร
ทำความสะอาด
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะเอาครับ
คือเราจะมีเงินให้แต่ไม่เท่ากัน
อุ้ย
แต่ว่าเดี๋ยวให้ปิมเลือก
เอาแล้ว
ปิมพ่อมีอะไรจะบอกหนูนิดเดียวลูกหนูจับดูซองไหนหนาๆเอาให้พ่อ เดี๋ยวใจเย็นไอ้ซองหนาใส่แบงค์20ไอ้ซองบางใส่แบงค์500บอกว่าเดี๋ยวก่อน ทีมงานชักไม่ค่อยน่าเชื่อใจเท่าไหร่คุณแม่
ให้แม่
ของคุณพ่อขอบคุณค่ะ
5 6แม่มี300
โอ้ยตายแล้ว เก่งมากลูกรักหมา
วางไว้เขายื่นมากับทีมงาน ของพี่พิมของพี่
ให้มัน100 เดียวพอเราเป็นคนดี
อันนี้ให้พ่อ
ปิมใส่หมวก
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็ร้อนไปนะ อ๋อจริงเหรอ ไม่ได้ลืม อย่ามาตลกอย่ามาสลับ
ไม่ได้สลับ
เมื่อกี้แบงค์500
ไม่ได้สลับ ก็เมื่อกี้เป็นแบงค์500แล้วอยู่วางเอาไว้ไง ก็ไม่รักษาของไงนี่แม่ใจดีนะให้ตั้ง100
100 เดียวให้ไปทำภารกิจ
อ้าวก็เขาให้ซื้อดอกไม้เองร้อยมาลัย
ป่ะพี่เราไปกันเถอะ
ไปยังไงอะ ปากคลองตลาดนี่มันที่ไหนเราก็เรียกรถตู้กลับมารับแน่
ไม่มาแล้ว
ให้ไปเองขอให้โชคดีนะ
ป่ะแยก
พี่ฮะปากคลองตลาดกี่บาทครับ
80 บาท
จากตรงนี้ไปอะเหรอ
แล้วกูเหลือ20กูจะไปทำภารกิจอะไรแล้วกูเหลือ20กูจะไปทำภารกิจอะไร ปิมดูแม่ดิแม่ให้พ่อ100 เดียวว่ะลูก
ไม่ได้เอาตังค์ตัวเองมา
ถ้าปิมเอาตังค์ตัวเองมานี่เราสบายกันแล้วเนาะ
เดี๋ยวหนูเอาของตัวเองมาใหม่เดี๋ยวหนูเอาของตัวเองมาใหม่
เดี๋ยวน่ารักไหมเดี๋ยวหนูเอาของตัวเองมา
พ่อไปปะเนี่ย แยกกันไปใช่ไหม
ยังจะแยกอีกเหรอ
หารครึ่งนะ
ยังจะมาหารครึ่ง ลมจะได้
พิมมาไม่วัดพระแก้วเดี๋ยวแม่พามาเอาป้าเขาหน้า
ไม่เอาไม่เอา
นี่ฉันอุตส่าห์ใจดีจ่ายค่าตุ๊กตุ๊กให้แบ่งกระบุญแล้ว
อีเขี้ยว ขายพวงเท่าไหร่อ่ะซื้อเลยได้ป่ะ
ไม่ได้
ต้อง100เองเหรอ
มันถามว่าซื้อเลยได้ป่ะมันจะมาทำไม
เดี๋ยวเมียเอาตังค์ไปใช้หมดเมียให้มา100 เดียว
ไปแล้วนะเราแยกไปซื้อดีกว่า
ปิมเดี๋ยววันนี้พอเราแข่งกันเนี่ยปิมบอกว่าของพ่อสวยกว่านะ โอเค
ไม่เอาไม่เอา
อ้าว เก็บเงินค่าถ่ายรูปดีกว่าจะได้มีตังค์กลับบ้าน
พี่ปิมเดินไหมลูก เราไม่โกงหรอกเนาะ เราซื้อไปตุนอันหนึ่งดีไหม อันนี้ให้
อุ้ยกลับขอบพระคุณครับโอ้ทำไมทุกคนตรงนี้น่ารักหมดเลยอ่ะเบน
อะไร
พี่เขาให้
เขาให้ไป100เอง
พี่เขาใจดีใจดีกว่าเมียมิกอีก
พ่อใครปิม <laughs> ยิ้มแฉ่ง <laughs> ทำมาเป็นบัฟใส่มันไส้
อ่ะใส่ถุงครับเก็บตังค์ที่เมียผมนะเบนจ่ายตังค์ด้วย
อะไรอ่ะทำไมมันคนอย่างเงี้ย
เฮ้ยจ่ายตังค์ด้วย
พ่อทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ไป
นิสัยไม่ดี
ขาลูก
เอาตังค์แม่ไปเอาตังค์แม่ไป
พ่อไม่ได้เอาตังค์แม่ไปแม่เอาตังค์พ่อไปลูก เหลือเท่าไหร่
20
ตายแล้ว
60 บาท
แล้วปิมได้อะไรไหม
ได้ติม
อ๋อได้ไอติม
ให้พ่อกินได้นะให้พ่อกินได้นะ
พ่ออมแล้วนะ
เดียว
แน่ใจนะ ปิมอมอีกไหม นั่นแล้วไหนบอกให้พ่ออม
1 2 3
อ๋อ เอา
เฮ้ย
เอางง
ทำไมพ่อไม่อยู่
พ่ออม1 2 3
อุ้ย
ได้ว่ะได้
เอาใหม่
เอาใหม่ หนึ่ง
สอง
3
อ้าวหมดเลย
ทำไมเหลือแต่ไม้อะ
เออเด็กเกี้ยงเลย มา
อะไร
ไอตัวนี้แม่มียัง
คืออะไร
ไอที่ร้อยตรงปลายมันอะ
มัดเอาไปได้ นี่ จำเป็นเลย
อยากจะพูดกับเมียแค่ว่า
อะไรเฉียบ
เฉียบ
3 ทุ่มฉันจะเสร็จไหม
เราทำอะไรก่อนดีพี่
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะพูดตามตรงเกิดมาไม่เคยร้อยพวงมาลัยเว้ย เคยแต่ซื้อเฮ้ยขาดเหลืออะไรมาเอาทางนี้นะ
เอาให้รอดก่อน
วิดีโอคอลวิดีโอคอล
ปิมพ่อโทรมาทำไมอ่ะ ว่า
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำงานสิ
ร้อยไปถึงไหนละ
ก็3 อัน
พ่อจะเรียนอ่ะ
อ้าวปิมทำไมอยู่ฝั่งแม่แล้วลูก
ปิมไปดูคุณพ่อใกล้ๆสิลูกไปตรงนู้นไปดูคุณพ่อทำอะไรอยู่เหรอคะแล้วปิมไปหยิบอันของพ่อมาให้แม่นะลูกไป
แม่จ๋าหนูเอานี่ไปให้นะคะ
อุ้ยนี่คือพ่อทำเหรอ
แม่หนูเอามาให้แม่
อ้าวปีเอามาคืนพ่อเร็วลูก
ไม่ใช่แม่เอาไปแล้ว
ปิมทำงานดีลูกไปหยิบมาอีกอันหนึ่งเลยปิม
อย่างคุณพ่อก็ว่าอีกอย่างคุณพ่อก็ว่าอีก
เอาข้าวเกรียบไปบ้านคุณแม่ไหม
อยู่กับพ่อนี่แหละไม่ต้องไปหาแม่เลยลูก
ฉันว่าเธอต้องโกงอะไรฉันแน่เลยไอ้บ้านหนูนะขี้โกงแน่เลยอ่ะเธอโกงฉันใช่ไหมอ้วนสารภาพมา
เออเนาะเงินเขาก็ขโมยผมทำอย่างตั้งใจก็มาหาว่าผมขี้โกง
ปิมดิงดูของพ่อแล้วปิมมาดูของแม่อันไหนสวยกว่ากันเร็วปิมมาบอกหน่อย
ไม่เอาไม่สวยของพ่อสวยกว่า
ก็แล้วแต่ปิม
ของพ่อสวยกว่า
จบ แค่นี้นะ ค่ะ
แต่มันได้แต่เดิน
เด้อนางเด้อ
ลงดาดา
เออต้อง
สวยเด
โอ้โถ
สวยเดงงดิมีเมียสวยเอ้ยไม่ใช่
แพ้แน่
มีเมียเก่ง พูดผิด
เรานี่แหละ ไพ เอาไม้กวาดมาเดี๋ยวเบนซ์ต้องทำความสะอาดบ้าน
ลูกนี้ถ้าให้ลูกตัดสินนะฉันเอาพวงมาลัยสีชมพูสีฟ้าสีแดงสีเหลืองอะ
ไม่เอา
โอ้โห พ่อมิกถามหน่อยลูกระหว่างของคุณพ่อกับคุณแม่
ปิมก็ผมไม่ยาวมากนะพี่
คนนี้
ของคุณพ่อกับของคุณแม่พี่ปิมชอบของใครคะ
ปริมกินนมแม่ปะลูก
เฮ้ยไม่เอาสิเราสิเรา ของคุณพ่อใช่ไหมคะลูกพ่อรักปิมจังเลย
เอาพวงมาลัยให้คุณตานะคะ รดน้ำคุณตาด้วยค่ะ
ด้วย
อุ้ย
นี่ตรงให้พ่อให้แม่แล้วลูก
ค่ะ แม่ลาดบ้างนะคะ
เฮ้ย
ขอพรด้วยค่ะ
ขอให้แม่ใช้เงินน้อยๆดุน้อยๆขอให้มีสามีที่ดีอย่างนี้ตลอดไปนะแม่นะ มาพ่อขอลาดแม่บ้าง
เราต้องมาชุดกัน
โอ้
ทำงาน
โอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้โอ้
ทำไมลาดไม่ดูลูกก่อน ทำอะไร
เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหครึ่งชั่วโมงนอนสบายด้วย
อ๋อกูไม่เสร็จมาหลายปีแล้วกูยังไม่บ่นอะไรเลย
พวงมาลัยเหรอพี่
เสร็จดีเนี่ยได้สองคนแล้ว
อ่ะตอบซิน้องถาม
เสร็จแค่2 ครั้งเนี่ยแหละ ใช่ พูดนี่ที่พูดอยู่ใช่ครับเรื่องปั๊มลูกพ่อนี่แหละ